อะฮิฮิฮิอนุทินลั่นพร้อมเป็นนายกตั้งแต่ปี หกสอง
ฉันพร้อมแล้วเพื่อนเอ๋ยพร้อมจะลุยรำมนาแล้วฮ่าฮ่าโย่
เดินหน้าตั้งรัฐบาลอาสาแก้ปัญหาบ้านเมืองก่อนคืนอำนาจให้ประชาชนนายอนุทินนะครับผมชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ตั้งโต๊ะแถลงต่อสื่อนะฮะหลังเดินหน้าทาบทามพูดคุยกับหลายๆพรรคหลายๆกลุ่มนะฮะเรื่องการโหวตนายกรัฐมนตรีและการจัดตั้งรัฐบาลใหม่นะครับผมโดยมีแกนนำร่วมโต๊ะแถลงเช่นนายสุชาติชมกลิ่นนะฮะนายสันติพร้อมพัฒน์นายธนกรหวังบุญคงชนะนะครับและก็พรรคประชาธิปไตยใหม่นะฮะและอื่นๆอีกมากมายนะครับผมซึ่งทางด้านนายอนุทินนะฮะกล่าวว่าวันนี้พวกเราทุกคนนะครับซึ่งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรได้มารวมตัวกันเพื่อที่แสดงความพร้อมในการที่ร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลเพื่อให้ปัญหาของประเทศได้รับการแก้ไขและคลี่คลายโดยเร็วนะครับผมทำให้การขับเคลื่อนประเทศไทยที่รักของเรานะครับได้เดินหน้าต่อไปโดยที่ไม่มีการชะงักนะฮะซึ่งในวันนี้นะฮะหลังจากที่รับทราบเงื่อนไขของพรรคประชาชนสำหรับเสียงโหวตนายกนะครับผมเพื่อไม่ให้เกิดช่องว่างในการบริหารราชการแผ่นดินนั้นเราทั้งหมดนี้นะครับผมได้หารือกันได้มีการพูดคุยกันนะครับผมได้มีการชี้แนะแนวทางและได้มอบให้ตนไปหารือกับภาคประชาชนเมื่อหัวค่ำที่ผ่านมานะครับทางพรรคประชาชนก็ได้รับทราบเจตนารมณ์ของพวกเราทุกคนแล้วนะครับพวกเราทุกคนก็ได้ยืนยันต่อว่านะครับผมเราจะดำเนินทำตามสิ่งที่ได้หารือกันไว้นะฮะซึ่งสาระสำคัญและรายละเอียดก็เห็นพ้องต้องกันทุกประการนะฮะซึ่งวันนี้ทั้งวันนะครับผมหลังจากที่เราได้ทราบผลวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะครับผมพวกเราก็มารวมตัวกันนะฮะแล้วก็เห็นว่าเราจะปล่อยให้ประเทศไทยเรานั้นนะหยุดชะงักไม่ได้นะครับผมปัญหาทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้อยู่ทุกวันนี้นะครับผมซึ่งบางทีมันเหมือนเป็นเส้นผมบางภูเขาหรือถ้าเป็นกลุ่มเดิมอาจจะแก้ไขไม่ได้แต่ถ้าเป็นกลุ่มพวกเราเรามั่นใจว่าเราจะแก้ไขได้นะครับเรามีความห่วงใยในบ้านเมืองนะฮะเรามีความต้องการที่จะทำให้ความสงบสุขทั้งหลายนะครับผมให้กับบ้านเมืองของเรานะครับเราต้องการที่จะคืนความสงบสุขให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะพวกเราทุกคนในที่นี้นะฮะเมื่อรวมกับเสียงของพรรคประชาชนแล้วเรามั่นใจว่าเราสามารถจะจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาบริหารประเทศซึ่งเงื่อนไขต่างๆที่มีนะครับผมคือเรื่องการทำประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญแก้ไขปัญหาคืนความสงบสุขนะครับการเจรจากับประเทศเพื่อนบ้านหรือกัมพูชาเองที่มีปัญหากันอีลุงตุงนางมั่วรั่วตัวเสงที่มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์อย่างรุนแรงนะครับผมและเมื่อเราดำเนินการเรื่องหลักๆสองเรื่องนี้แล้วนะครับผมกับการบริหารราชการแผ่นดินทั่วไปแล้วเราก็จะคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนภายในเวลาสี่เดือนนะฮะหลังจากที่รัฐบาลแถลงนโยบายรับตำแหน่งด้วยการยุบสภานะครับพี่น้องประชาชนก็จะได้รีเซ็ตประเทศอีกหนึ่งครั้งได้ใช้อำนาจของพี่น้องประชาชนตัดสินใจอนาคตบ้านเมืองเลือกผู้ที่จะมาบริหารประเทศต่อไปนะฮะพวกเราทุกคนเข้าใจดีนะครับว่ามันมีอุปสรรคปัญหาต่างๆมากมายความที่เราอยากจะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมมันก็ต้องแลกด้วยกับการสูญเสียบางอย่างของพรรคพวกพี่น้องของเราทั้งสิ้นนะฮะแต่ว่าเราจะปล่อยประเทศอยู่โดยไม่มีความเคลือบแคลงสงสัยหรือว่าขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านแบบนี้ไม่ได้นะฮะขอกล่าวสรุปสั้นๆนะครับผมทุกๆท่านในวันนี้นะครับที่ขอเข้ามาแก้ไขปัญหาบ้านเมืองในทุกๆด้านและคืนอำนาจให้กับพี่น้องประชาชนโดยเร็วที่สุดนะครับผมซึ่งช่วงหนึ่งของการถามตอบทางผู้สื่อข่าวนะครับได้ถามว่าพร้อมเป็นนายกหรือไม่ทางด้านนายอนุทินนะครับผมตอบในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและเป็นแคนดิเดตเพียงคนเดียวของพรรคขอตอบว่าพร้อมเป็นนายกตั้งแต่ปีหกสองแล้วครับ